เอ็ม เอส อาร์ โน้มนอบน้อมกราบบารมีอภิมหาบรมครูท่านมาสเตอร์เจ้าค่ะ สี่ค่ะ นั่งมองเห็นแสงเป็นสีทองเจ้าค่ะ
เป็นละอองทอง มันก็ว่างในระดับหนึ่งเนาะว่างจากความคิดปรุงแต่งทั้งหลาย สีนี่ก็จะเรื่องของพลังงานจะเข้ามาเยอะนะ ขณะที่เราว่างเนี่ย จิตมันจะมีพลังมัน สามารถที่จะสร้าง อะไรออกมาก็ได้ จิตมันจะมีพลังเพราะว่ามันมันว่างแล้วมัน มันทำงานน้อยลงพูดง่ายจิตมันทำงานน้อยลงขณะคนเนี่ยขณะที่มันคนฟุ้งซ่านเยอะๆเนี่ยนะ จิตจะคิดโน่นนั่นคิดนี่คิดนั่นคิดสารพัดคิดแล้วก็วิ่งอยู่ตามอายตนะแล้วก็วิ่งไปตาม ขันธ์อีกสี่ขันธ์น่ะนะ รูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ย เนี่ย จิตเราเนี่ยมันจะวิ่งไปทำงานวิ่งไปดูไปรู้เนี่ยนะเพราะว่าเป็นสภาพรู้อยู่แล้ว จิตมโนวิญญาณ เนี่ยมันเป็นสภาพรู้ สภาพที่ต้องไปรับรู้เรื่องราวเยอะแยะมากมายฉะนั้นการที่มันไปรู้เรื่องราวมากมายเรื่องนี้ก็ต้องรู้เรื่องนี้ก็ต้องรู้เรื่องนี้ก็ต้องรู้ รู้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 ตลอดเวลามันทำงานตลอดเวลาจิตก็จะขาดพลังงานเนี่ยเหมือนเราเนี่ย ทำงานทั้งวันก็จะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย แต่ถ้าเรานิ่ง ออกกำลังกายพอสมควรแล้วก็เราก็นิ่งนิ่ง ว่างก็เป็นการเก็บพลังงานก็จะไม่เหนื่อยมาก ก็อาจจะมีพลังเพิ่มขึ้นพลังตรงนี้มันจะไปจูนอะไรบางอย่างเข้ามาตามเหตุปัจจัยของเราตามเหตุปัจจัยที่เราสั่งสมไว้ อย่างคุณศรีนี่เหตุปัจจัยอนุสัยเริ่มมีพลังงานเข้ามาในเรื่องของเกี่ยวกับพลังงานฉะนั้น มันก็จะโน้มเรื่องของแสงของพลังงานละออง อองต่างๆของ พลังงาน จากต่างมิติบ้าง ละอองจาก ธรรมธาตุ จากคลังจักรวาลบ้างแล้วแต่ มันก็จะเข้ามาให้เราเห็นได้ ตรงนี้นะ อีกคนหนึ่งนะ
เชิญค่ะ คนที่สองค่ะ เชิญค่ะ เจ็ดสิบแปดบ้านค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสอบอารมณ์แล้วเดี๋ยวนั่งสมาธินะ เจ็ดสิบแปดบ้านอย่าเพิ่งออกไปนะ เชิญค่ะ คนที่สองค่ะ นั่งสมาธิเมื่อกี้กับมาสเตอร์เป็นไงบ้าง เจ็ดสิบเก้าบ้านแล้ว เชิญค่ะ บางคนอาจจะมาไม่ทันสมาธิเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวสมาธิอีกรอบ